สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวสำบายดีครับพี่น้อง เอ่อ มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเฮ็ดหยังหรอกครับพี่น้อง สิพาพี่น้องมาโฮมทัวร์นะครับ เลาะทัวร์บ้านนะครับ บรรยากาศแลงๆมื้อนี้โคตรเอาเลยครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ข้างต้นบักส้มโอครับ บักส้มโออยู่หลังโรงสีนี่แหละ มันแล้งจักมันสิใหญ่บ่ใหญ่ครับ หน่วยมันเนาะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งครับ ก่อนอื่นก็เห็นทางหลังผมนะครับกำลังก่อสร้างอยู่เนาะ ก็คือสิเฮ็ดห้องน้ำเพิ่มเติมอีกครับยามแขกไปไทมานะครับ ยามเข้าห้องน้ำมันได้ท่ากันเนาะพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าจำเป็นต้องเฮ็ดเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันก็บ่เพียงพอนะครับ พี่น้องห้องน้ำเนาะ มันก็บ่เพียงพอก็เลยต้องเฮ็ดใหม่นะครับ เฮ็ดเพิ่มขึ้นบ่แม่นเฮ็ดใหม่ดอก เฮ็ดเพิ่มขึ้น แล้วก็มุงข้างฝั่งโรงรถนะครับยามกันฝนสาดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวสิพาโฮมทัวร์เลาะแถวหลังโรงสีก่อนครับ พี่น้องหลายคนที่ อ่า ติดตามผมแต่แรกอะสิเคยเห็นแล้วเนาะ ว่าสิแกงหน่อไม้มื้อนี้ก็บ่ได้แกงครับพี่น้อง หาเครื่องบ่ทันมื้ออื่นเช้าสิไปพาพี่น้องไปเลาะตลาดครับ หาเบิ่งผักตลาดถูกถูกครับ มาต้มจับฉ่ายก่อนมื้ออื่นครับ แล้วก็หาผักมา อ่า แกงใส่หน่อไม้นำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างข้างโรงสีครับว่ามันมีหยังแหน่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็หลังเรือนยายทัดนะครับ อันนี้กอหัวไชไคนี่เป็นเขตแดนเรือนผมครับ หัวไชไคยังเก็บได้อยู่นะครับ บักม่วงปีนี้ก็บ่ดกปานใดครับ บ่ค่อยจับดอกซ้ำครับ ปีนี้ อันนี้บักม่วงสามฤดูครับพี่น้อง อันนี้บักส้มโอ ที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วครับ อยู่เทิงราคาหลายอยู่ แต่ว่ามันจักสิหน่วยใหญ่บ่หน่วยใหญ่ครับ เพราะว่ามันแล้งเนาะ อีแม่เอาน้ำมาเป่งใส่อยู่ครับ อืม เขาเจ้ามาให้แกบเด้อครับพี่น้องกระสอบแกบ สอบละสิบสามบาทเด้อครับพี่น้อง กระสอบส่ำนี้ครับ อันนี้เขาเจ้าก็สิให้กองไว้ ถ้าเขาเจ้ามาเอานะครับ โดนแล้วบ่มาเอาจักเทื่อจนฝุ่นขึ้น อันนี้ของย่าผมมั้ง ของแม่ แม่ เอ๊ย อ้าย เอื้อยอีพ่อ แต่ว่าก็สิใหญ่อยู่ดอกครับหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยน่ะ แต่ว่าม่วนอยู่เทิงพี้ก็ บ่ปานใดดอกครับ อยู่ดินนี่ก็กองอยู่ครับสามสี่หน่วย สิพอใหญ่ได้กินบ่ ถ้าปล่อยไว้ให้มันเหลืองน่ะครับมันพอกินอยู่ดอกครับมันหวานอมเปรี้ยว แต่ว่าอยู่เรือนบ่ค่อยมีผู้กินดอกครับ ขี้คร้านปอกครับพี่น้อง เบิ่งสี่หน่วยนี่ครับ มันกองขี้ดินอยู่ครับ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หม้องเฮ็ดห้องน้ำครับ ช่างเพิ่นเราก็เริ่มมาเฮ็ดมื้อนี้เนาะ ผมก็สีข้าวแล้วหว่างบ่ายนั่นครับ อันนี้กะเพราอีแม่เอาขี้ไก่มาใส่ มันสิตายแหน่บ่ตายแหน่ล่ะ เป็นหน่วยเด้อพี่น้องบักม่วงกกน้อยน้อย จับหน่วยเสย สามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วย เบิ่งว่าสิรอดบ่ นี่ครับ บ่รู้ว่าม่วงหยังอีแม่เลาเอามาฝังไว้ บักแคล่ะครับพี่น้องมีก็บ่กินดอก มีบักม่วงสามฤดู เอ๊ยบักม่วงแอปเปิลครับ เบิ่งไก่นอนเทิงกกม่วงครับพี่น้อง มีลุกให้ไปนอนก็บ่นอน หลายตัวอยู่ครับนอนอยู่หั้น แม่กับลูกไก่โอกตัวหนึ่ง อืมแม่กับลูกครับ ไก่โอกอยู่ค่ะ มันมีไก่โอกตัวหนึ่งนอนอยู่นี่ครับ มันทันได้ขึ้นคอนก็บ่จัก นี่ท่อ ท่อสิเอานี่ครับพี่น้องมันจับเหรอ มันก็สิหน่วยละโลกว่าพู้นล่ะพี่น้องโลหนึ่ง โลปลาย ม่วนหัวก็เป็นก็มี กล้องมันสิสั่นสั่นแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่า มันแสงมันใกล้สิเบิดแล้วครับ นี่เพิ่นเพิ่นต่อออกมาข้างจากข้างโรงรถเนาะ ร้านไห้ล่ะทางพู้น นี่อันนี้โรงรถผมนะครับ อันนี้สิต่อข้างบนเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็มุงแล้วครับ แล้วก็สิเทพื้นเนาะ มักเล่นดินเดะเนี่ย เนี่ยครับพี่น้องมาถ่ายเบิ่งซื่อซื่อดอกบ่มีหยังสิถ่ายลงเนาะ อันนี้เขาเจ้าเหมาบ่รู้ว่าเท่าใดแต่ว่า งบสี่หมื่นมั้งเฮ็ดนี่ ช่วงนี้เหล็กราคาเหล็กมันกำลังลงพี่น้อง มัน ก็เลยแบบว่า ต้องฟ้าวเฮ็ดนะครับ ต่อออกมาจากหั้นนะครับ ต่อโครงเหล็กออกมาจากอันเก่านะครับ ให้มันเป็นสองห้องเนาะ ห้องนี้ก็สิแคบกว่าห้องนั้นอยู่ครับ ห้องนั้นกว้างกว่าห้องนี้ ห้องน้ำก็สิอยู่หม้องนั้นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่นว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจักอีกจักมื้อ สองสามมื้อพู้นล่ะครับ สามมื้อพู้นล่ะ สั่วสิแล้ว ว่าสิไปปิ้งไส้กรอกกินแลงครับพี่น้อง บ่มีหยังถ่ายให้เบิ่งเนาะ จักสิถ่ายหยัง ทันได้เอารถเข้าอยู่ อั่น เพิ่น เอาขยะเออหั้นสิสุมครับพี่น้อง บ่ทันได้กล้าสุมไอ้นี่เนาะ ย้านมัน ลามมันเอาบ่ทันน่ะครับ ต้องเอามีน้ำเลี้ยง เดี๋ยวมื้อพร้อมก่อน ดังไฟ ไอ้นี่ก่อนครับ ดังไฟ ปิ้งไส้กรอกก่อน พี่น้อง ปิ้งไส้กรอก เอาใบตองห่อนะครับ เอาห่อหลายหลายชั้นเนาะ มันจั่งบ่ไหม้ ปิ้งไส้กรอกกินกับข้าว ปิ้งจ้ำกับข้าวครับ ไฟแรงแรง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วนะครับ เราก็ปิ้งไปเรื่อยเรื่อยครับ ปิ้งไป สิโดนเติบอะครับ มันไหม้ก็ช่างมันครับทางนอกเนาะ อย่าว่าทางใน ทางในมันบ่ได้ไหม้นะ เพราะว่าเราห่อใบตองประมาณสี่ชั้น ถ้าเอาไปทอดนะครับ มันก็สิแตกเนาะ แบบว่าเราทอดบ่เป็นนะ <laughs> เดี๋ยวปิ้งจักคราวนะ เดี๋ยวสิถอยไฟออกอีกก่อนครับ ไฟมันร้อนโพด เบิ่งติล่ะครับ ไฟกล้าเป็นกล้า อื้อ พี่น้องสุก ใบตองไหม้จนสิฮอด อั่น ไส้กรอกแล้วครับ แล้วก็อย่านะครับ ยังบ่ทันได้ฮอดเวลามัน ปิ้งไปเรื่อยเรื่อยครับ จนกว่าข้างในมันสิเหลืองนะครับ โอ้ เอาล่ะพี่น้อง สุกแล้ว จนไหม้แล้วนะ โอ้ย เดี๋ยวสิเอาใบตองออกนะครับ เดี๋ยวขอออกกันครับพี่น้อง อืมครับพี่น้อง หน้าตาไส้กรอกเฮาสุกพอดีครับ มันหมเนาะ ถึงสิแบบสีมันบ่เกรียมก็ช่างครับ เพราะว่าอยู่ในใบตองมันแบบว่ามันสุกหมข้างในแล้วล่ะครับ บัดนี้ผมสิมาปิ้งเนื้อหมูครับ <laughs> ซี้นหมูนะครับ ซี้นหมูกินกับข้าว นี่พี่น้อง แนวกินบ้านบ้านเนาะ กินหยังแล้วก็แล้วอยู่บ้านครับ บ่ได้ยากครับ กินข้าวแลงง่ายง่ายนำกันครับพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องปิ้งหมูเรา ปิ้งกินกับข้าวร้อนร้อนมันก็แซ่บอยู่ครับพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนร้อนนะ ไปพี่น้องกินข้าวกันครับไป อ่าพี่น้องนี่แนวกินเราเปิดพัดลมนะครับพี่น้องเสียงวือวือฮ้อนเอาเรือเอารอครับ ทอดปลากระเดิดครับ อีแม่ทอดเลาซื้อมาเอียบไว้ตากแห้งเนาะ แล้วก็ปิ้งหมูครับ ต้มไก่เหลือแต่เมื่อคืนวานอุ่นแล้วอุ่นอีกอยู่ครับ แล้วก็ไส้กรอกเนาะ เดี๋ยวสิได้กินก่อนนะครับ อีแม่เลาคายากหลานอยู่ อีพ่อทันได้กินนะครับ สิดึกครับ ผมสิลงคลิป มากินข้าวกันครับพี่น้อง เป็นเวิ้งๆว่างๆแหน่จักหน่อยเนาะ นอนกินคนเดียวครับ ฮ้อนครับพี่น้อง น้ำต้มไก่แซ่บแซ่บครับ บ้านผมกินไส้กรอกกับข้าวเด้อครับ จ้ำกินกับข้าวร้อนร้อนครับ อืม โอ้ยร้อน น้ำต้มไก่มันๆครับ มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ เออครับพี่น้อง มื้อมื้อหนึ่งบ่ได้ไปไสกะอยู่จั่งซี้ล่ะครับ กินข้าวแล้วกินข้าวเฮ็ดแนวกินกินข้าวอยู่เรือนน่ะครับ สิ ชีวิตประจำวันเนาะ ผักกะเลิดแนวนี้แซ่บเลยครับพี่น้อง ทอด เอ้ย เอาไปเอียบแล้วก็ตากแดดเนาะ แล้วก็เอามาทอดนะครับ กรอบๆ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งข่าว เบิ่งข่าวของประเทศไทยว่า <laughs> ข่าวเรื่อง อาชญากงอาชญากรรมนะครับ เห็นแล้วหดหู่นะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็เมื่อยนำ คุมื้อนี้รู้สึกว่า จิตใจคนเรามัน มันโหดร้ายครับ เบิ่งสาวพรมาแล้วก็มาเบิ่ง <coughs> ผัวที่เถียงทะเลาะกันกับเมียเนาะครับ โอ้ เบิ่งแล้วมันเป็นตาย้านครับพี่น้อง ก็อย่ามันเนาะครับพี่น้อง ชีวิตมันต้องดำเนินไป เอาครับพี่น้อง เดี๋ยว คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame แหน่เด้อครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่กดข้ามโฆษณาครับ มื้อนี้สิเก็บบรรยากาศไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ